สวัสดีค่ะ วันนี้ใบเตยมีครีมกันแดดมาแนะนำนะคะ จะบอกว่าใบเตยได้มาก่อนใครเลยทีเดียว เรียกได้ว่าหลอดแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ พี่จิ๊บเป็นคนเอามาให้เลย กันแดดละลายได้นะคะ นี่จะบอกว่าเจ้าของเดียวกับครีมน้ำผึ้งป่าสุดฮิตนะคะ แค่เปิดจองนะคะล็อตแรกก็ปาไปหนึ่งล้านชิ้นแล้วสุดยอดมากๆจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวใบเตยจะลองให้ดูนะว่ามันละลายได้ยังไงนะคะ มาดูกัน นี่เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ดูนะคะ เนียนเรียบบางเบา กลืนลงกับผิวได้จริงๆ จำไว้เลยนะคะ จำรูปหลอดเอาไว้เลย นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จำชื่อ ดับเบิลยู ทู เอ็ม ไว้ด้วยนะคะ เขาเปิดจองเมื่อไหร่นะคะ ไปหามาใช้กันให้ได้นะคะ น่าจะได้ใส่ปิ๊ง